มื้อนี้ยายเจิมสิพาทุกคนย่างออกกำลังกายค่ะ เครื่องออกกำลังกายยายเจิมก็จะมีอันนี้ค่ะ อุปกรณ์อันนี้ เห็นบ่ค่ะ ย่างไปถนนใหญ่พุ่นล่ะค่ะ ค่ะไปย่างออกกำลังกายนำกัน ยายเจิมเห็นสัตว์ค่ะทุกคน ย่างมาฮอดเคิ่งทางเหรอ บ่แม่นเคิ่งทางข้างบ้านนี่มันบ่ทันเคิ่งทางเลยค่ะ เห็นสัตว์อีหยังบุมันแล่นเข้าไปในอันนี้ ในกองไม้เห็นไหมค่ะทุกคน ยายเจิมก็เลยจอดถ่าย ได้ถ่ายคราวเดียวค่ะ เข้าไปในนั้น โอ้ยตื่นเต้นบ่เคยเห็นจักเทื่อครั้งแรกเด้อนี่นะคะ แม่นอีหยังบุเดี๋ยวไปถามพระเอกยายเจิมสิบ่เอาไม้อันนี้ไปออกเด้อค่ะจะเอาวางไว้นี่ เพราะว่ายายเจิมสิถือกล่องกับไอ้อันนั้นไปนำมันก็สิหลายอย่างย่างไป ไม้นี่ เนี่ยคนมาแล่นเข้าไปในนี่ล่ะสัตว์อันนั้นน่ะ แม่นอิหยังผู้ใดสิไปถามพระเอก ไปให้เจิมย่างต่อก่อนค่ะ จอดพักอยู่นี่ล่ะ บ่ไปฮอดถนนอย่างยายเทียดอก ย่างฮอดถนนแล้วค่ะทุกคน ถนนใหญ่แล้วค่ะ มีรถบ่ ยายเจิมจะเป็นนางแบบไอ้ถนนแน่ คนได้ยายเจิม <laughs> บ่มีรถทุกคน ยายเจิมก็ย่างฮอดถนนใหญ่แล้วค่ะทุกคน ไปย่างกลับบ้านนำกัน เบิ่งวิวเด้อค่ะ ฮอดถนนใหญ่แล้ว บรรยากาศก็สวยงาม ต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะ ยายเจิมแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะทุกคน จะได้แข็งแรงนะคะ สู้ๆค่ะ ก่อนสิกลับบ้านยายเจิมก็ให้เบิ่งอันนี้ก่อนค่ะ เบิ่งดู เต็มไปเลยค่ะทุกคน ข้างบ้านยายเจิมก็มีค่ะ มันสิคือกระเทียมป่าแหม แต่มันบ่แม่นเด้ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็สิมีดอกขาวๆ ตูมๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กินบ่ได้ค่ะ เต็มเลย ไปค่ะ เดินกลับบ้านชมวิว เบิ่งวิวเนาะ ต้นไม้เขียวชอุ่ม อุ๊ย รถมาแล้วทุกคน ยายเจิมเข้าไปก่อนเด้อค่ะ ชมวิวค่ะ เบิ่งดูต้นสนนะ งามเนาะค่ะทุกคนเนาะ ออกกำลังกายพาทุกคนชมวิวมื้อนี้ ไปค่ะ ชมวิวไปด้วยกันเลย ต้นสนเนาะทุกคน มันจะมีสนสองแบบนะคะ อันนี้สน อันนี้เขาเอิ้นต้นอิหยัง ต้นทันบ่ อันนี้ทันแล้วกันเนี่ย ที่ว่ายายเจิมปลูกนะ ต้นอันนี้ นี่ก็สิเป็นอีกต้นหนึ่งก็คือต้นคริสต์มาสค่ะ เนี่ย ต้นสนแบบนี้ยายเจิมเรียกต้นคริสต์มาส จะเป็นจั่งซี้ มีสองแบบ ได้ออกกำลังกายก็มาเว้าเรื่องต้นไม้ทุกคนฟังนำ ไปค่ะ ไปกลับบ้าน แบตเตอรี่ยายเจิมเบิด โอ้ย ทุกคน ตอนกลับยายเจิมแล่นกลับเอาค่ะ ถึงบ้านแล้วล่ะค่ะทุกคน แล่นเซางาบๆเลยค่ะ เอาไม้อันนี้มาไว้นำ เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย เจิม เฮ้ย ขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยค่ะ มาเป็นหมู่ยายเจิมไอ้ ย่างออกกำลังกายนะคะ เบิ่งวิวไปนำฮอดถนนใหญ่กลับมาแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง Thanks for watching video. Hope you enjoy. Have a nice day. Lovely day today. For everyone. Lovely day. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายยายเจิมก็เว้าไปอัน ตามสไตล์ยายเจิมเด้อค่ะ ภาษาอังกฤษก็ได้ เว้านิดๆหน่อยๆไปแบตเตอรี่ยายเจิมก็สิเบิดค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ บรรยากาศมันพิเศษ บาย